นมัสการพระอาจารย์ โยมเป็นคนใหม่นะครับ อยากขอความเมตตาจากพระอาจารย์ช่วยขยายความว่าจิตกับใจต่างกันอย่างไร เพราะส่วนใหญ่แล้ว เรามักจะได้ยินคำนี้มาด้วยกันจิตใจนะครับ นมัสการครับ
จริงๆแล้วแต่จะเรียกกันมันเป็นภาษาสมมติโยม ครูบาอาจารย์ท่านก็เรียกจิตเรียกใจ แต่ที่มาบอกให้ชัดเจนก็คือ เป็นภาษาไทยภาษาชาวบ้าน แต่ถ้าพุทธเจ้าท่านจะพูดว่ารูปนาม ให้แยกรูปแยกนาม รูปหนึ่งนามสี่ อาตมาจึงแยกภาษาไทยว่า กายใจใจก็คือนาม จิตก็คือ สิ่งที่มาอธิบายคือพลังงาน ซึ่งตรงเนี้ย อาตมาพยายามยกจิตให้มันเป็นจิตให้โยมเห็นเพื่อเห็นว่าความแตกต่างกันแต่ที่จะมายกนี่มามันก็สมมุติขึ้นมา นั่นกายก็คือสมมุติใจก็สมมุติ จิตคือพลังงาน ที่มายกตัวอย่างว่าเหมือนลม มันมีอยู่แต่เราไม่สามารถจะเห็นลม ใจคือใบไม้ที่เวลาลมพัดมันไหว เราเห็นแค่การไหวของใจ เพราะเรามีรูปคือต้นไม้ นั้นระหว่างต้นไม้กับใบไม้ที่ไหว กับลม มันคนละส่วนกันใช่ไหม ลมคือธรรมชาติอันหนึ่งใบไม้คือธรรมชาติหนึ่ง หากไม่มีลมมาต้องใบไม้ใบไม้ก็จะไม่ไหว และ ต้นไม้ใบไม้เกิดขึ้นจากธาตุทั้งสี่ กายใจจิตเหมือนกายเกิดขึ้นธาตุทั้งสี่ เพราะมีจิตมาต้องกาย จึงทำให้เกิดอาการไหวของใจคือความรู้สึกจำไม่รู้ นั้นสิ่งที่เรากำลังมาอาศัยคืออาศัยธาตุสี่คือกายอาศัยใจคือความรู้สึกรู้ที่เกิดดับ คือจิต นะเพราะฉะนั้นตัวจิตตัวเนี้ยเดิมเขาไม่เคยดับ ย้ายภูมิภพไปทุกที่ตามที่เขาจะไปเกิด แต่จิตเดิม แม้แต่ไปนิพพาน ก็จิตยังอยู่ไม่ได้ดับ แต่เพียงแค่ก็ไม่มีกายใจนิ่ง เมื่อเขาไม่มีกายใจไหนเขาจึงเป็นจิตที่บรมสุข นั่นคือจิต การแยกก็คือเอาความจริงไปแยก ว่ากายคือสิ่งที่เกิดดับใจคือสิ่งที่เกิดดับแล้วจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับ งั้นเราอย่ามาหลงสิ่งที่เกิดดับ เพราะขณะที่โยมรู้ตัวเนี่ยโยมก็เอาความเกิดดับมารู้คือใจ ไอ้ความสงสัยนี้มันก็เกิดดับ ใช่ไหม นั้นความสงสัยนี้ก็ไม่ใช่โยมสงสัยแค่ใจดวงหนึ่งที่มันมาสงสัย แค่ใจดวงหนึ่งที่มันอยากรู้ ไม่ผลอะไรกับเรา มันอยากรู้แล้วก็เฉย สงสัยแล้วก็เฉยนี่คือเกิดดับ แต่เราก็ต้องรู้เหมือนต้องอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเสร็จก็วางหนังสือรู้แล้วก็วางตัวรู้เข้าใจแล้วก็วางความเข้าใจ เพราะนั่นไม่ใช่เรา รู้ไม่ใช่เราเข้าใจแค่ธรรมชาติของรู้ก็เข้าใจเฉย แต่ยังอาศัยรู้อยู่อาศัยเข้าใจอยู่
นมัสการพระอาจารย์นะคะ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้มากเท่าไหร่ ก็เลยสงสัยที่เมื่อกี้อาจารย์บรรยายว่า จิตเนี่ยเอ่อถ้าบรรลุธรรมก็จะเอ่อ ไม่เอ่อไปสู่นิพพาน ในเมื่อสมัยพระพุทธกาลก็มีผู้ที่บรรลุพระอรหันต์เยอะแยะ ก็ทำให้จิตเนี่ยไปอยู่นิพพานเยอะแล้ว ทำไมประชากรตอนนี้ของโลกถึงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันไม่ลดลงนะคะ
อืม
ถ้าดับขันไปเยอะ
อืม
มันก็ต้องน้อยลงนะ
ใช่มันน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
เออ
เราต้องเข้าใจว่าโลกเนี่ยมันไม่มีแค่โลกเดียว โลกที่จิตอาศัยเนี่ยมันมีทั้งโลกมนุษย์ โลกของกายทิพย์คือนรกกับสวรรค์และพรหม นั่นแสดงว่า คนที่เกิดมาในโลกมนุษย์เยอะเนี่ยไม่ได้มาจากโลกมนุษย์ ทั้งหมด มาจากโลกอื่น
แสดงว่าแต่มีในในภพอื่นๆ ก็มีจิตอยู่เยอะแยะไปหมดเลย แต่แต่ก่อนเนี้ยอยู่ในจิตที่อยู่ในโลกมนุษย์มีน้อย
ใช่จิตที่มีรูปมีน้อย จุดของโลกมนุษย์มีน้อย มันต้องรอการเจริญเติบโต และผู้ที่มาเกิดมาจากภูมิภพนั้นก็มาเกิดเป็นมนุษย์ ต้องอาศัยเหตุปัจจัย รอการเวลา
ก็แสดงว่ามีหลายหลายภพมาก ไม่ใช่ภพไม่ใช่แค่มนุษย์ไม่ใช่แค่สวรรค์
ก็มี
ไม่ใช่แค่มันมากกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
เฉพาะมนุษย์เนี่ยก็มีหลายเผ่าพันธุ์แล้ว มีสัตว์เดรัจฉานอีกเยอะแยะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ก็มีดวงจิตเสมอกันหมด
อ๋อ
และในนรกก็มีสัตว์นรกมีภูมิภพต่างๆมีเยอะไปหมดหลายเผ่าพันธุ์ มันสวรรค์ก็มีหลายวรรณะ มีตั้งหกหกชั้นสวรรค์และพรหมอีกมีตั้งสิบกว่าชั้น ก็มีดวงจิตหมดนะโยม
ก็แสดงว่าที่โลกมนุษย์มีมีคนเกิดขึ้นมาเยอะแยะก็คือมาจากภพอื่นที่เปลี่ยนมาอยู่ภพโลกมากขึ้นมากขึ้นคืออาจจะเคยอยู่พรหมอยู่สวรรค์อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่แล้วก็ลงมาอยู่มนุษย์
ใช่ ใช่
แต่เป็นจิตดวงเดียวกัน
ตรงเดียวกัน
อ๋อโอเคค่ะขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
เราจิตที่ไปนิพพานเนี่ย เยอะแยะ แต่ทำไมคนยังไปไม่หมด จริงๆพระเจ้าท่านเคยพูดว่ามีพระเจ้าตรัสรู้มาแล้วมากกว่าเม็ดทรายในมหาสมุทรในอดีต แต่ยังขนคนไปไม่หมด จากโลกใบนี้เลย แต่ดวงจิตมีมากมายที่อยู่ในอวิชชา เยอะแยะไปหมดทุกอนูในโลกใบนี้ทุกอนูของ ภูมิภพไม่มีช่องว่างจากจิตเลย จิตเต็มไปหมด นั้นจิตที่ไปนิพพานแล้วเนี่ย ก็มีมากมาย แม้แต่ต่อไปเนี่ย จะมีพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปคือพระศรีอริยเมตไตร จะเสด็จมาตรัสรู้ในโลกมนุษย์นี้ ท่านจะมีอายุยืนเป็นหมื่นปี และท่านจะนิพพานเป็นองค์สุดท้าย ก็ต่อเมื่อขนคนที่เป็นมนุษย์ทั้งหมดในโลกนี้ ไปนิพพานจนหมดแล้วท่านจะนิพพานเป็นองค์สุดท้าย แต่ในมนุษย์ไม่เหลือเลยไปนิพพานหมดเลย แต่ที่มีสัตว์เดรัจฉาน และก็ อยู่ในโลกสวรรค์ชั้นอื่นอีกที่รอกัน มาเกิดอีก นั้นจิตไม่หมดง่ายโยม ต่อพระเจ้าอีกไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หมดเลยโยม
แล้วจิตที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้บางครั้งมีทุกข์บางครั้งมีสุขเนี่ยก็เกิดจากภพภูมิอื่นๆที่เราเคยไปอยู่มาอย่างนั้นใช่ไหมฮะเกิดจากผลกรรมผลบุญที่เราเคยทำกันมา
ใช่ไอ้สุขทุกข์เนี่ยไม่ใช่จิตหรอก คือจิตมาอาศัยสุขอาศัยทุกข์เพราะจิตมาอาศัยขันธ์ห้า อาศัยกายอาศัยใจ อันที่สุขที่ทุกข์เนี่ยมันเป็นสุขทุกข์ของขันธ์ห้าสุขทุกข์ของกายใจไม่ใช่จิต
อืม
มันเป็นเวทนา ของขันธ์ ทุกเวทนาสุขเวทนาใช่ไหม อันตัวนี้เราแค่มาอาศัยเขาจิตมาอาศัยสุขอาศัยทุกข์ เพราะว่าเราหลงมาเกิด กับมีกายเมื่อมีกายแล้วมันก็สุขทุกข์เป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะเราเป็นจิตที่ไม่ได้มีอะไร จิตเดิมอยู่แท้ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย แต่สิ่งที่สุขทุกข์แก่เจ็บตายมันเพียงแค่เงาของจิตคือ อาการของกายกับใจ คือรูปเวทนาสัญญาและวิญญาณหรือขันธ์ห้านั่นเอง
ถ้าเกิดมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากกว่าความทุกข์หมายถึงว่าเรา เป็นยังไงล่ะมีคำว่าคือคืออาจารย์บอกว่าทุกคนเกิดมาต้องมีทุกข์ทุกข์มากหรือทุกข์น้อยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ไอ้สุขจริงๆไม่มีหรอกโยม
คือรู้สึกว่าไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่อ่ะอ่ะคือมีโอกาสได้ทุกข์ค่อยๆไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันทุกข์มันแค่ไม่ลำบากนั่นเอง
อ๋อ ทุกข์อยู่ที่ใจใช่ไหมคะ
เราเรามีทุกอย่างครบมันมันสบายเลยไม่ทุกข์มีเงินมีทองใช้จ่ายสบาย
คือไม่คิดมากไงถึงทุกข์ก็ไม่คิดไงคือตัดตัดทิ้งไปไม่คิดเลย
ใช่ครับ ใช่เนี่ย มันไม่ทุกข์เพราะเราไม่ยึดเราปล่อยมันแต่ถามทุกข์ยังมีอยู่ไหมมี
อ๋อ
ถ้าเราปฏิบัติไปเนี่ยเราจะเห็นอนูของทุกข์ที่มันแสดงออกมาจากกายใจทั้งสิ้น ไม่มีส่วนไหนเลยที่มีช่องว่าง ที่ไม่ทุกข์
อืม
ถ้าปฏิบัติถึงตัวเด่นแล้วโลกนี้มันทุกข์ไปหมดโยม เส้นผมยังทุกข์ได้เลยโยม
อืม
เส้นขนก็ทุกข์ได้ เพราะเห็นความละเอียดของทุกข์ขนาดนั้นในกายเราเนี่ย มันล้วนผลิตออกมาจากกองทุกข์ทั้งหมด ถูกบีบคั้น จากการเกิดมา ถูกไฟเผาผลาญตลอดเวลา ถูกความร้อนนั้นร่างกายของเราเนี่ย ที่เราต้องกระสับกระส่ายตลอดต้องอาบน้ำต้องกินข้าวต้องขับถ่าย ต้องหายใจ โยมคิดว่ามันสุขตรงไหนอะ
แต่ไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์นะ
ไม่รู้สึกว่าทุกข์อะไร
ไม่รู้สึก
มันไม่ทุกข์เพราะว่าเราไม่ได้ไปเห็นมัน
ไม่คือการขับถ่ายการกินอาหารการอะไรไม่รู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์นะ
ลองฝืนมันเตะ
ฝืนหมายถึงฝืนไม่ขับถ่าย
ฝืนไม่กินเนี่ย
อ๋อฝืนไม่กินอ๋อ
ดังนั้น การที่เห็นว่ากินขับถ่ายมันเป็นเรื่องปกตินั่นแหละคือเราจะไม่ทุกข์กับมันเพราะเราไม่ยึดว่ามองเห็นเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
นั่นน่ะเราจะไม่ทุกข์ แต่เรามองเห็นเรื่องธรรมชาติจริงอยู่แต่เรายังหลงธรรมชาติที่นั่นน่ะมันเป็นเราอยู่ มันก็จะเป็นทุกข์เพราะมันเป็นเรา
ค่ะ
หากว่าถึงวันหนึ่งที่มันไม่กินไม่ขับถ่าย โยมจะรู้สึกทุกข์ไหมล่ะ วันหนึ่งที่มันกินไม่ได้ขับถ่ายไม่ได้อะ
อืมใช่ใช่
จะมีวันนั้นไหม
ถ้าหากมีวันนั้นก็คงทุกข์นะถ้าขับขับถ่ายไม่ได้กินไม่ได้
นั่นน่ะ นั่นน่ะ เราต้อง เราต้องเตรียมตัวไปถึงวันนั้นว่าวันหนึ่งที่มันไม่กินไม่ขับถ่าย
อืม
ต้องเตรียมตัวไปจนตายนะโยม ตอนนี้มันสบายอยู่เหมือนเด็กเนี่ย มีความสุขเล่นเฮฮาไปไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เขาจะมีความสุข เพราะมีความหลงอยู่ในกับสิ่งที่เขาใช้อยู่
อืม
แต่มาถึงวันนี้ที่เห็นจนตัวมาอะไรเนี่ยเขาจะทุกข์
อืม
เมื่อพ่อแม่เขาตายเพื่อนเขาตาย เขาจะมีความทุกข์เศร้าโศกเสียใจกับความพลัดพรากนั้นนั้น
อาจารย์คะขออีกถามอีกคำถามหนึ่งมีคนบอกว่าถ้าถือศีลห้าก็จะสามารถทำให้เอ่อบรรลุธรรมได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น ถ้าถือศีลแปดจะมีได้บุญมากกว่านั้นอีกก็คือจะได้เอ่อหมายถึงว่าในชาติต่อๆไปเนี่ยจะได้เป็นคนที่แบบเอ่อสวยงามมีมีที่มีมีมีสุขภาพดีมีอะไรอย่างนี้ใช่หรือเปล่าคะอาจารย์จริงหรือเปล่า
ใช่ ใช่โยม เขาบอกว่าอยากรวย ให้มารู้จักทาน อยากสวยให้มารักษาศีลอยากมีปัญญาต้องหมั่นเจริญภาวนา นั่นคือหนทาง แต่ว่าการพ้นทุกข์นั้นต้องปฏิบัติ บางคนเกิดมาเนี่ยมีทุกอย่างครบหมดเพราะทำไว้ดีทานทำศีลทำภาวนาทำ นะ แต่สุดท้ายก็ต้องมาปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์ เพราะนั้นเป็นคำสอนที่พระองค์ทรงสอนหลักไปแล้วทานศีลภาวนา แต่ว่ามันไม่จบโยม จะเกิดมารวยมันก็ตาย เกิดมาสวยก็ตาย เกิดมีร่างกายสมบูรณ์ก็ตาย เมื่อเอาความตายมาหักล้างแล้วมันก็ไม่น่าสวยหรอก นะเพราะสวยก็ตาย
สาธุค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์